โอเคค่ะท่าแรกนะคะ ก็ให้เราตั้งฉากอย่างนี้เนาะขาตั้งฉากแขนตั้งฉากกับพื้นนะคะข้อศอกของเราเป็นแนวเดียวกันอย่างนี้เนาะแล้วก็ท่าแรกก็คือเหมือนเราดันดันยกขาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะยกขึ้นมาอย่างนี้ ยกขึ้นมาอย่างนี้คือพยายามให้ปลายเท้าเปิดอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราพยายามผลักอะไรขึ้นไปสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกเซ็งทรงตัวได้มากขึ้นเนาะอย่างนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันเนาะ ดันขาตรงๆนะคะ อย่างนี้ อ่ะอย่าแบบขาอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนขาล้ำล้ำมาอย่างเงี้ยเราก็ดันขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือขาแบบกว้างไปแล้วก็ดันอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราทรงตัวไม่ได้ก็คือให้พยายามขาตั้งฉากอย่างนี้เนาะลองดูนะคะ โอเคท่าต่อไปนะคะก็คืออันนี้ให้ให้ตั้งฉากนี้เนาะแขนหัวไหล่เป็นแนวเดียวกันนะคะไม่โก่งตัวอย่างนี้แล้วก็ไม่โด่งอย่างนี้นะคะคืออยู่ตรงๆเลยจากนั้น ยกขาขึ้นเป็นแนวตั้งฉากเหมือนให้ขาอยู่อย่างนี้ที่เดิมค่ะแต่เราค่อยเหวี่ยงมันขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ เราขาอยู่ที่เดิมนะแล้วก็เหวี่ยงยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ยกตรงๆตั้งฉากนะคะอย่างนี้ โอเคอีกข้างหนึ่งก็คือยกตรงๆตั้งฉาก อย่างนี้นะคะ โอเคโอเคค่ะท่าต่อไปก็คือตั้งฉากฉากตรงนี้เหมือนเดิมเนาะก็คือให้ขาตั้งฉากแขนตั้งฉากนี้นะคะ อย่างนี้แต่ว่าครั้งนี้เราจะเหยียดขาตรงๆแบบนี้เนาะเหยียดขาตรงๆแล้วก็ผลักขึ้นมาอย่างนี้ ขาตรงๆปลายเท้าชี้ตรงๆเลยนะคะแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ เกร็งหน้าท้องไว้ นะคะอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกัน แบบนี้นะคะ โอเค โอเคท่าต่อไปนะคะก็คือให้ตั้งฉากนี้เหมือนเดิมเนาะ จากนั้นเราเหยียดขาไปตรงๆอย่างนี้นะคะ อ่ะแล้วให้มันมันถ้าเป็นเสือโยคะเงี้ยมันก็เหวี่ยงมาฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ยก นี่ค่ะเหมือนยกข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่งยกข้ามไปฝั่งนี้ยกข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนถ้าช่วงเสือโยคะก็คือยกข้ามไปคนละฝั่งกันนะคะโดยที่ขาไม่ต้องแตะพื้นนะคะ นี้อ่ะอีกข้างหนึ่งเนาะ เวียงมาอย่างนี้นะคะ เวียงข้ามมาเลยอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ เวียงข้าม ปึ๊บเกร็งหน้าท้องไว้ ทีค่ะ โอเค เคท่าต่อไปนะคะ ก็คือให้นอนลงไปแล้วตั้งฉากแบบนี้เนาะ ขาตรงนี้อย่าตรงนะคะ เอามือประคองอย่างนี้ไว้ แขนตรงนี้ตั้งฉากจะได้ไม่ไม่เจ็บเนาะ แล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นตรงๆนะคะ อย่างนี้ ง่ายๆเลยเนาะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ก็คือให้ยกขาขึ้นมาตั้งฉากไว้อย่างนี้เนาะ มืออย่างนี้อยู่ที่เดิมนะคะ ขาตรงนี้อย่าตรง อย่าตรงอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ ยกขึ้น โอเค ท่าต่อไปนะคะ ให้เรานอนลงอย่างนี้เนาะ นอนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นยกขาขึ้นทีละข้างอย่างนี้ อันนี้ง่ายๆนะคะ เหยียดขาตรงๆแล้วก็ยก อย่างนี้เนาะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราก็ยังนอนลงเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ เราก็ยกขึ้นมาสองข้างอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ ก็ยกขึ้นมาง่ายๆเลย อันนี้จะกระชับแบบเหมือนหลังขาช่วงแบบใครมีเซลลูไลท์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ โอเค